พี่น้องที่มีครัวที่บ้านก็เป็นสุข ตอนนี้ทุกครัวเรือนไม่ต้องหั่นผักเองอีกต่อไป นี่คือเพื่อนเชฟห้าดาวของฉัน เครื่องตัดผักที่แนะนำให้ฉัน ประหยัดเวลาและความพยายาม ผักที่หั่นแล้วมีความบางและหนาเท่ากัน เมื่อคุณใช้มันคุณจะขาดมันไม่ได้ แม้ว่าเครื่องตัดผักมัลติฟังก์ชันนี้จะมีประโยชน์มาก แต่ฉันแนะนำให้คุณอย่ารีบซื้อมัน เพราะฉันเกรงว่าคุณจะพลาดส่วนลดมากมายจากโรงงานของเรา ฉันสั่งซื้อวันนี้และไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสำหรับอาหารเช้า มันไม่ใช่เครื่องตัดผักธรรมดา มันสามารถตัดอะไรก็ได้ที่มีดทำครัวสามารถตัดได้ สามารถตัดสิ่งของที่มีดทำครัวตัดไม่ได้ ตัดดอกไม้หั่นฉีกและหั่นเป็นลูกเต๋าทั้งหมด การดำเนินการนั้นง่ายมากและประหยัดแรงงาน เพียงแค่กดเบาๆ ไม่ต้องกังวลว่าจะเจ็บมือเลย และปุ่มหมุน คุณสามารถปรับความหนาและความหนาของจานได้ สิ่งสำคัญคือการบูรณาการ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใบมีด คุณสามารถตัดโต๊ะขนาดใหญ่ ขนาดดูทีวีได้ ผ่อนคลายมาก ตัดสิ่งที่คุณต้องการ ตัดตามที่คุณต้องการ ทุกมื้อจะแตกต่างกัน แบรนด์ในประเทศ น่าเชื่อถือ โรงงานจัดส่งโดยตรงในขณะนี้ ข้ามคนกลางไปเลย แค่ต้องการเงินอาหารเช้า จะส่งฟรีทั่วประเทศถึงบ้านคุณ คลิกเพื่อซื้อตอนนี้